สวัสดีค่ะ ดิฉันจากกลุ่มโครงการเครื่องกดเจลอัตโนมัติพร้อมเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ สมาชิกในกลุ่มก็จะมีนางสาววรัญญา งาชาวใต้ เลขที่หก สาขาการบัญชี ปวสหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวศรัณภัสร์ รัชตานพสิทธิ์ เลขที่แปด สาขาวิชาการบัญชี ปวส หนึ่งทับหนึ่งค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ที่ไปหาซื้อวัสดุและอุปกรณ์นะคะ ไดโอดซื้อจากร้านปกรณ์กรุ๊ป เซ็นเซอร์และรีเลย์ซื้อจากร้านแนนที ปั๊มน้ำสายจัมเปอร์และรางถ่านซื้อจากร้านกรัตตอน เจลล้างมือซื้อจากร้านแล็บสกินแคร์แปดแปด เครื่องวัดอุณหภูมิซื้อจากร้านเมรัยหนึ่งดอททีเอช ปืนกาว กาวแท่ง หัวแร้ง ตะกั่วเส้น น้ำยาบัดกรี บานพับประตูและถ่านดับเบิลเอ ซื้อจากร้านกิฟต์ช็อป วัสดุและอุปกรณ์ที่เหลือทางบ้านมีอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีเลื่อยจิ๊กซอว์ สว่าน ไม้ ขวดน้ำ คีม ไขควง กรรไกร แล้วก็สายยางค่ะ